<laughs> สุขสบายมันเสมอมันเครือใหม่ ถ้าได้เป็นใหญ่แล้วอย่าลืมผู้น้อยอยู่ข้างหลังเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อเสือฮักเด้อ ลูกอิสานกับแม่เสือ กะฮักเด้อ ลูกอิสานด้วยกัน มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง ป่นปลา ลวกผัก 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 ไข่ต้ม แนวกินแบบบ้านๆ เฮา แซ่บพี่น้อง กินส่ำนี้เหรอ กินเพื่อ ฮ้อนๆ ป่นปลาทู โอ้ ลองค่ะ แซ่บบ่
ไข่อยู่
บ่แม่นไข่ปลา มา มาพี่น้อง ข้าวงายนำกัน ข้าว แนวกินแบบบ้านๆ เฮา พื้นบ้านเฮา กินง่ายอยู่ง่าย สบายๆ กินพอมีแฮงก็งาม แม่นบ่
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสิเบลอๆ ล่ะ
เนาะ
ตื่นแต่เช้านอนดึกโพด
ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย ครับ เขาเจ้าว่า
มันก็หลายอยู่นะ แต่มันบ่ไหวเด้บางเทื่อ มันตื่นแต่เช้า
ตื่นเดิกลุกเช้า คันอยู่บ้านเฮามันคือสวยแล้วเด้เนาะ ไปฮอดแห่งใดตำบลใดเลยปาน แม่นบ่ สดเลย ตับมัน ไข่ต้มกินมื้อละ มันดีนะครับ ไข่ต้มมื้อละสองฟอง เพราะมันไข่ลวกนี่ ไข่ลวกกินต่างหาก ไข่ลวกสำหรับคนพักฟื้น ไข่ แต่ว่ากินไข่ต้ม ไข่ต้มทุกมื้อ มันมีโปรตีน ไข่ เพิ่มพลังงานให้เรา ผักนี่ก็ย่อยขาดแต่ละมื้อ ผักนั่นก็ได้เป็นผักอะไรก็ ผักมีใยผักใบเขียว คักขนาดพี่น้อง
อืม ให้มันเบิด <chuckles>
ละบ่เผ็ด บ่เผ็ดปานใด เผ็ดหลายก็บ่แซ่บคือกัน เออแซ่บกำลังดี อ๋อแซ่บ ป๊าด
<coughs> หน้าหนาวยุงหลาย อืม อืมทั้งกินทั้งไห้ <laughs>
คลิปนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้พ่อเสือฮักเด้อ ลูกอิสานกับแม่เสือแหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้พี่น้องโชคดี ทุกท่านทุกๆคนเด้อครับ สวัสดีครับ